ภาครัฐได้ตระหนักถึงปัญหาภัยน้ำท่วม ด้วยความห่วงใยที่มีต่อพี่น้องประชาชน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช.ได้ลงพื้นที่สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชน สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลพร้อมเร่งแก้ปัญหาให้กับทุกความเดือดร้อน
น้ำท่วมน้ำหลาก รัฐบาลได้ทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยเหลือประชาชน
ฝนปีนี้รู้สึกมาตู้มเลย มาตุ้มก็เสียหายข้าว เพราะว่ามันตายเยอะนะ30กว่าไร่ก็เสียหายแบบว่าชนิดว่าจะได้ข้าวมันก็เหมือนไม่ได้หรอกค่ะ
2-3 ปีมาแล้วล่ะจ้ะ มันสิเป็นจั่งซี้มาตลอด หมู่บ้านจั่งซี้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดจ้ะ
พลเอกประวิตรลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งที่ผ่านมาเกิดปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ตามลำน้ำชี ตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคาม และได้นำร่องจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมาดำเนินแผนการจัดการน้ำ การใช้น้ำท่วมแก้ปัญหาน้ำแล้ง ติดตั้งเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกล 10 กิโลเมตรเพื่อสำรองผลิตประปาในฤดูแล้ง ซึ่งหน่วยงานรัฐบาลได้ดำเนินงานเชิงรุกในการสูบเก็บน้ำจากจุดท่วม มาเก็บไว้ใช้ในหน้าแล้งในหลายพื้นที่ประสบภัย รองนายกรัฐมนตรีจึงกำชับให้สทนช.กรมชลประทาน กฟผ.ตลอดจนอนุกรรมการน้ำจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้เฝ้าระวังและปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ รวมทั้งวางแผนกักเก็บน้ำสำรองทุกแหล่งโดยคำนึงถึงผลกระทบและผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมากที่สุด ด้วยความห่วงใยที่มีต่อพี่น้องประชาชน พลเอกประวิตรจึงกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตาม 10 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2564 เพื่อเตรียมการรับมือไว้ล่วงหน้า และสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที พร้อมย้ำว่ารัฐบาลยังเร่งขับเคลื่อนแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ในระยะยาวได้อย่างยั่งยืน พลเอกประวิตรเน้นย้ำทุกภารกิจด้านน้ำต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม ซึ่งจะเป็นการต่อยอดขยายผลการแก้ปัญหาด้านน้ำของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน
ขอบคุณนะครับที่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่เราสารเข้าไปนะครับเล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน2หมู่บ้านนะครับบ่งบอกได้นะครับภาครัฐนี่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนนะครับ
บรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ได้ดีเลยค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ได้มาซอยทางหมู่บ้านหนองแก้งน้อยแจ้งสว่างให้เด้อจ้ะเด้อ
และรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนทุกคน และก็สนับสนุนในการเยียวยาทุกคน เพื่อที่จะให้ทุกคนได้อยู่ได้อย่างเป็นสุข